สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคม ดาวที่สมผุดในกระดานที่เห็นเนี้ย สมผุดในวันที่หนึ่งตุลานะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับจะเป็นลัคนา จะเป็นราศีอันเนี้ยดูได้เลยดูอันนี้แหละนะครับเพราะเป็นสิงห์ขอให้เป็นสิงห์คลิปนี้ดูได้จะเป็นลัคนาเป็นราศีก็ช่างเถอะนะครับเริ่มกัน ลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวท่านคือดาวอาทิตย์ครับ นะฮะณวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นยังไงอาทิตย์ไปอยู่ที่กันครับนะครับ กันเนี่ยเป็นใครกันคือเจ้าเรือนการเงินแหละกระดุมพระนะ รายได้เงินเงินทองทองทรัพย์สินฉันอ่านะครับ ตัวเองกระโดดเข้าไปในภพการเงินแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าในช่วงเดือนตุลาเนี้ย คุณคุณคุณลัคนาราศีสิงห์ ยุ่งเกี่ยวกับการเงินเป็นพิเศษครับ นะฮะ ไปยุ่งข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นพิเศษนะครับทีนี้ คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วย คุณอยู่ร่วมกับพุธอยู่ร่วมกับอังคารนะครับแสดงว่า ขยายความได้เลยหนึ่ง ไปยุ่งกับเรื่องเงินก่อนอ่ะตัวเองไปยุ่งกับเรื่องเงินทีนี้ อะไรล่ะทำให้ต้องยุ่งกับเรื่องเงินใช่ใช่ใช่นะครับ อันดับแรกย้อนกลับไปที่บ้านก่อน ครับมีใครมาอยู่มีใครมาอยู่มีดาวศุกร์มาอยู่ อ่า ศุกร์เป็นใครล่ะ ศุกร์เนี่ยเป็นสหัชชะจากตุลและก็เป็นกัมมะจากพฤษภนั่นหมายถึงอะไรเอาจากตุลก่อน ตุลมาทับลัค นะครับ ในส่วนเนี้ย สหัชชะมาทับ สหัชชะเขาแปลว่าเพื่อน เขาแปลว่าญาติ หรือการติดต่อประชาสัมพันธ์อะไรอะไรอืม แสดงว่า ศุกร์มาทับเนี่ย มีเรื่องมีเรื่องให้ฉันต้องติดต่อใช่ไหมอ่าทายได้ มีญาติเข้ามาหามีเพื่อนเข้ามาหาทีนี้มาหาเรื่องอะไรก็ว่ากันอีกทีนะอาจจะเพื่อนหรือญาตินะฮะมาทับเนี่ยมีเพื่อนมีญาติ เข้ามาในช่วงนี้ในช่วงเดือนนี้ที่ศุกร์อยู่เนี้ยมีเพื่อนมีญาติเข้ามา มีการติดต่อประชาสัมพันธ์เข้ามา ศุกร์ยังมีอีกหมวกใบหนึ่งคือพฤษภกัมมะครับกัมมะคือการงานอ้าวแสดงว่าอะไรฮะอย่างน้อย จะบอกว่าในช่วงเดือนตุลาเนี่ยมีอะไรให้ทำเป็นพิเศษละอ่าเพราะคนเราก็ทำงานอยู่แล้วนะฮะทำงานอยู่แล้วหรืออาจจะ หากใครรองานอยู่อ่าสมมติ ใครรองานอยู่ ศุกร์ทับลักงานจะเข้ามาแล้วครับอ่าใครที่รองานอยู่งานจะเข้ามาแล้ว หรือมีงานทำอยู่แล้วแหละไม่ได้รออะไรแสดงว่ามีเรื่องอะไรให้ทำมากเป็นพิเศษแล้วล่ะ ประมาณนี้ ฉะนั้น คุณ มีเรื่องอะไรให้ทำมีญาติเข้ามาญาติอาจจะงานญาติหรือเพื่อนอาจจะนำงานเข้ามาก็ได้ อ่าอาจจะเป็นคน ชักชวนเฮ้ย ทีเนี้ยเขารับนะไปสิอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกครับมีอะไรให้ทำถ้ารองานมีงานนะถ้ามีงานอยู่แล้วมีอะไรให้ทำเป็นพิเศษนะครับและตัวเองก็ไปยุ่งกับการเงินแสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าฉันฉันอะไรฮะฉันรอคือฉันต้องมีอะไรให้ติดต่อและฉันต้องใช้เงินด้วยอืม ฉันต้องติดต่อกับอะไรบางอย่าง แล้วฉันก็ต้องใช้เงินด้วยนะฮะบางคนรองานมันไงไอ้งานมาทำไมต้องใช้เงินอ้าวเป็นการลงทุนไหมล่ะบางคนก็มีเหตุได้ลงทุนไหมล่ะหรือ คุณเอ๊ะฉันไปสมัครงานเนี่ยฉันไม่ต้องลงทุน ใช่ครับแต่ เหตุเนี้ยดูเถอะเชื่อเถอะ นะครับ รองานเดี๋ยวงานมาพองานมาทำไมต้องใช้เงิน แล้วคุณจะรู้เองแหละแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเชื่อเถอะในเมื่อมีงานเข้ามาแล้วตัวเองไปอยู่การเงินจัดสรรเรื่องเงินเนี่ยแสดงว่า ต้องมีเหตุใช้เงินที่เกี่ยวกับงานที่จะเข้ามาอ่ามีเหตุใช้เงินเกี่ยวกับงานที่จะเข้ามานะครับและดาวการเงินก็อยู่ตรงนี้ใช้แน่ละทีนี้ใช้แน่ละตังนะใช้แน่ละหรือหรือหรือบางคนบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็นได้เป็นได้แต่ละคนจะให้สิ่งทุกคนมันเหมือนกันได้ไหมเป็นไปไม่ได้หรอกคุณ มันจะต้องมีอะไรแตกต่างกันออกไปล่ะเช่น อังคารนี่เป็นตัวพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งอังคารอังคารเขามาจากพิจิกครับพิจิกคือเจ้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่าอะไรพันธุแปลว่า ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ นะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ ครอบครัว นะครับหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินก็คือบ้านที่ดินยานยนต์เข้ามาร่วมในการเงินกระโดดมาพันธุกระโดดมาการเงินเงินก็อยู่พันธุกระโดดเข้ามาคุณก็อยู่เงินก็อยู่นะฮะ พันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์เอ๊ะ เรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องรถ มีเหตุให้ใช้เงินเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แหละ นะครับมีเหตุให้ใช้เงินเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์หรืออาจจะเรียกว่า มีเหตุให้ใช้เงินเกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่อ่ะอันนี้ก็ถ่ายได้อันนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมเนี่ยแต่ละคนเหมือนกันไหมไม่เหมือนเริ่มรายละเอียดเริ่มไม่เหมือนกันแล้วเริ่มไปเรื่อยๆแล้ว แต่ไปอย่างไรไปในภพเรือนะจ๊ะอย่ามั่ว <laughs> อย่ามั่วนะไม่ใช่ไปทั่วเลยนะจับแพะชนแกะไม่เอา นะฮะเราต้องไม่ทำอย่างนั้นนะครับ วิชานี้เป็นวิชาศักดิ์สิทธิ์ฮะอย่ามั่วครับมั่ววันนี้วันหน้าคุณก็มั่วแหละนะฮะตีให้ออกตีไม่ออกไปเรียนมาใหม่ <laughs> ไปเรียนมาใหม่นะฮะอย่ามั่วนะครับอันนี้มีพันธุมาร่วมนะครับไอ้ไอ้ส่วนที่ว่าบางคนก็ดาวการงานมาทับพันธุกับคุณอยู่ในภพการการเงินเนี่ยนะฮะ ออกรถใช้ในงาน เซ้งบ้านใช้ทำเป็นออฟฟิศ นะฮะไป เช่าที่เช่าทางเพื่อใช้ในกิจการกะเพื่อใช้ในกิจการการงานบางคนไม่มีอะไรมากครับบางคนเช่าที่ดินเปล่าเพื่ออะไรฮะทำลานจอดรถให้บริษัทตัวเอง เจอมาแล้วก็มีก็มีไม่ผิดกติกาเลยเนี่ยก็ได้เห็นไหม มีการกระทำเข้ามามีพันธุมาร่วมการเงินกับตัวเองนะฮะอยู่อย่างเงี้ย เช่าที่เพื่อทำที่จอดรถเนี่ย เขาคือที่รู้อย่างนี้เพราะอะไรเขาถามผมไงเออช่วงเนี้ยจะเช่าที่เนี่ยที่จอดรถเนี่ยเอ๊ะมันดีไหมผมเห็นดาวอ้าวแถวแถวนี้พอดีเออดีสิ <laughs> ตามตามดาวแล้วดาวเขาว่าจะจ่ายอยู่ตรงนี้พอดีก็เอาตามนั้นแหละนะฮะตามดาวนี่แหละดีที่สุดแล้วอย่าไปขัดแย้งท่านนะเราเป็นแค่มนุษย์ดาวใหญ่กว่าเราครับเชื่อผมเชื่ออย่างนั้นความเชื่อส่วนตัวนะผมเชื่ออย่างนั้นที่เห็นมามันก็เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ ทั้งพุธและอังคาร เขายังมีเรือนอื่นอีกนะอ่าอย่างพุธเนี่ย เป็นเจ้าเรือนการเงินเขาอยู่ตรงเนี้ยเขายังเป็นเจ้าเรือนลาภผลอีก นะครับ อันเนี้ยพอลาภผลกระโดดมาตรงเนี้ยอันนี้ก็ต้องทายว่าอะไร เงินอยู่ไม่สุขแล้วทีนี้ เงินอยู่ไม่นิ่งแล้วทีนี้ ต้องบอกว่ามีเหตุใช้เงินแน่นอนครับในเดือนตุลาคมคืออย่ามาพูดแบบว่าเอ้ยมันก็ใช้อยู่ทุกวันอ่าถ้าอย่างนั้นอย่าไปทายผมไม่มานั่งทายหรอกครับนะครับ มีเหตุให้ใช้เงินอะไร โดยมี พันธุเข้ามาร่วมแล้วก็มีเรื่องงานเข้ามาร่วม งานก็คืองานนั่นแหละ พันธุบางคนเนี่ย รองานอยู่ได้งานมีเงินเสียพันธุซื้อรถขับไปทำงานหรือเปล่าซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้อะบางคนก็ซื้อรถยนต์ก็แล้วแต่เฮ้ยงานใหม่เข้ามาไกลยังอะหารถสักคันดีกว่าอะ ทายได้อย่างนั้นเห็นไหม มันดิ้นออกไปได้ทั่วแต่มันไม่ออกจากภพเรือนนะมันดิ้นไปทั่วมันไม่ออกจากภพเรือนนะ นะครับภพเรือนอยู่อย่างไรตีความอย่างนั้นอย่ามั่ว <laughs> อย่ามั่วนะครับแค่นั้นแหละเราก็จะทายได้ในวันข้างหน้านะมีหลายคนมาดูผมนะจะบอกให้รู้นะว่าพวกเองแอบดูข้าอยู่ <laughs> นะเอาไปเถอะวิชาให้ได้ก็ให้นะฮะไอ้ที่ลึกนักก็คงให้ไม่ได้ล่ะธรรมดาฮะสูตรเฉพาะอะไรบางอย่างมันให้ไม่ได้เล็กๆน้อยๆเอาไปเถอะไม่ว่ากันแบ่งๆกันไปไอ้หนู อ่ะ ทีนี้อย่างนี้นะครับ ในส่วนตรงเนี้ยลาภผลอยู่ไม่ค่อยสุขหรอกช่วงเนี้ยอยู่ไม่ค่อยนิ่งหรอก อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะฮะมีเหตุให้จ่าย ทีนี้ แต่ละคนอ่ะแตกต่างอีกแล้วจ่ายดีจ่ายร้ายเนี่ยไปถามท่านทักษาเอาสิ น่าเห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้วบางคนจ่ายดีบางคนจ่ายร้ายจ่ายดีคืออะไรอ้าวได้งานใหม่ต้องซื้อรถ นะฮะหรือเปิดบริษัทเอ๊ะที่จอดรถไม่พอไปหาที่จอดดีกว่าไปเช่าพื้นที่จอดดีกว่าอ่าดีร้ายอย่างไรเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกว่าจ่ายดี ไอ้จ่ายร้ายก็มีจ่ายร้ายคืออะไรครับ เนี่ยอ่ะสมมุติว่ามีใครเนี่ยแถวเนี้ยมีกาลีสักคนหนึ่งอันนี้ตีความก่อนเลยตีความอะไรฮะ ซื้อประกันก็ได้ครับ จ่ายร้ายฮะซื้อประกันซื้อความเสียหายล่วงหน้าไงจ่ายประกัน นะฮะจ่ายประกันบางคนก็ ซ่อมบ้านเกณฑ์ลัคนาราศี สิงห์เกณฑ์นี้ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะครับอันนี้จ่ายร้ายอันนี้เรียกว่าจ่ายร้ายนะฮะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับต้องดูท่านทักษะว่าเอ สามองค์เนี้ยมีใครเสียหายไหมล่ะ รวมดาวรวมดาวพระศุกร์เลยนะอ่าถ้าดี จ่ายดีถ้าเสียจ่ายร้ายนะฮะจะจ่ายดีจ่ายร้ายเชื่อเถอะนะได้จ่ายแน่ละตุลาเนี้ยได้จ่ายแน่ละน่าจะเป็นเรื่องของพันธุเป็นเหตุการจ่ายเงินครั้งนี้พันธุคือปฐมเหตุในการจ่าย นะครับพันธุคือปฐมเหตุในการจ่ายนะครับ ในส่วนของราหูอ่าราหูเนี่ยหลายคนสนใจราหูช่วงนี้เพราะอะไรครับ สิบเจ็ดตุลาราหูย้ายแล้วจากเมษไปมีน ส่วนราหูย้ายไปมีนจะเป็นอย่างไรผมมีคลิป ไว้แล้ว ท้ายคลิปเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาให้คุณ ถ้าดูในโทรศัพท์ก็เอามือไปจิ้ม ถ้าดูในคอมก็เอาเมาส์ไปคลิก นะ <laughs> ฮะแล้วก็เข้าไปดูว่าราหูที่มีนสำหรับลัคนาราศี สิงห์เนี่ยเป็นอย่างไรตรงนั้นค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของราหูองค์เดียวนะนะทีนี้ราหูยังอยู่ตรงเนี้ย ถึงวันที่สิบหกแน่พอถึงวันที่สิบหกเป็นยังไงเล่าพอถึงวันที่สิบหก ราหูอยู่อย่างเงี้ย ก็ถ่ายราหูอยู่ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยย้าย <laughs> เพราะว่ายังไงเสียสิบหกวัน สิบหกวันก็คือสิบหกวันครับราหูยังทำหน้าที่ได้นะเขายังอยู่หน้าที่เขาก็ยังไม่หมดยังไม่เลิกงานอ่ะเอาง่ายๆราหูเป็นใครราหูเป็นปัตตนิมาจากเจ้าเรือนรากุมเนี่ย คู่ครองแหละ คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้า อันนี้คือราหู นะฮะราหูอยู่ในภพที่เก้าตรงนี้นะฮะ เรียกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาหกห้าจนถึงสิบหกตุลาหกหกอ่ะสิบเจ็ดเขาย้ายไงเอาแค่สิบหกตุลาพอนะ อาจจะมีคู่ครองเข้ามาครับ หลายๆคนที่มาดูดวงส่วนตัวก็มีคู่ครองเข้ามาเหมือนกันนะเออแล้วชัดเจนด้วยชัดเจนด้วยชัดเจนด้วยนะมีคู่ครองเข้ามาล่ะนะส่วนจะดีจะร้ายไปถามท่านทักษาอีกแล้วไปถามท่านทักษาอ้าวถามกลับเข้ามาอีกแล้วจะรู้ไหมล่ะว่าทักษา ฉันเป็นอย่างไร ไม่เป็นไรครับเอาเหมือนเดิมท้ายคลิปมีลิงก์อีกแล้วมีลิงก์อีกแล้วนะวิธีการหาทักษาไปดูเอาเถอะแล้วคุณจะรู้เองว่าเอ๊ะ ช่วงเนี้ยตุลาเนี้ยช่วงตุลาเนี้ย ใครนะเป็นกาลกินีใครนะเป็นเดชเป็นสีทีนี้ทักษามีทั้งหมดแปดทักษาครับบริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีการกินี ทั้งหมดมีแปดทักษา เสียอันเดียวครับกาลกินีครับ อีกเจ็ดล่ะอีกเจ็ดดี ดีธรรมดา ดีจังเลยก็คือสีกระเดชดีดีดีจังเลย นะส่วนบริวารอายุดีเฉยๆฮะไม่โดดเด่นอะไรเอ๊ะแต่เขาก็ดีเขาไม่ได้ร้ายอ่ะอ่าก็ถือว่าดีอ่ะถึงจะไม่โดดเด่นมันก็ดีนะ <laughs> นะแต่ถ้าเป็นกาลีอันนี้ถือว่าร้าย ร้ายเกเรชะมัดเลยอ่าเกเรชะมัดเลยนะครับดูด้วยอ้าวราหูมาอยู่เงี้ยถ้าช่วงนี้ราหูอยู่ตรงนี้เป็นเกเรอยู่เป็นกาลีล่ะ นะฮะ ทุกข์ใจหรือคู่ครองละทีนี้ล่ะทุกข์ใจคู่ครองละนะทุกข์ใจคู่ครองกุ้มใจคู่ครองเหนื่อยก็คู่ครองมีปัญหาเรื่องคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย นะคู่ครองไม่ได้ดังใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับเอาถ้าเป็นสีเป็นเดชมาดีเจอกันแหม หวานชื่นทีเดียวเราพอคุณทูลหัวอะไรอย่างเงี้ยหวานชื่นนะเป็นสีเป็นเดชหรือเป็นทักษากลางๆหวานชื่นเชียวหวานชื่นเชียวอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นพอย้ายไปดูคลิปเอาละกันนะเพราะเดี๋ยวซ้ำซ้อนกัน เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิราหูบอกฉันอยู่กับพฤหัสนะฉันอยู่กับพฤหัส พออยู่พฤหัสเป็นยังไงพฤหัสมาจากมีน มรณะ ในส่วนเนี้ยในส่วนเนี้ยพฤหัสนี่เขาเป็นสองเรือนนะ เขามาจากมรณะที่มีนแล้วก็มาจากธนูธนูที่เขาเป็นปุตตะ นะครับ อาปุตตะก่อนปุตตะ เข้ามาสู่ภพที่เก้านะฮะ ช่วงเนี้ย ช่วงที่พฤหัสอยู่ที่เมษเนี่ยก็คือตั้งแต่ เมษาหกหกถึงเมษาหกเจ็ดเนี่ยพฤหัสจะอยู่ที่เมษ ปุตตะมาอยู่ตรงเนี้ย บางคนก็ได้ลูกบางคนก็ได้หลานครับ บางคนก็ได้ลูกน้องเข้ามาช่วยงาน บางคน ก็ได้บริวารบริวารคืออะไรฮะไปซื้อหมาซื้อแมวมาเลี้ยงเนี้ย อันนั้นเป็นบริวารด้วยเหมือนกันเป็นปุตตะด้วยนะ ไปซื้อหมาซื้อแมวมาเลี้ยงมีเกณฑ์อย่างนั้นก็ได้ หรืออะไรฮะ หรือปุตตะเนี่ยจะเป็นเรื่องของการลงทุนอ้าวมีการลงทุนใหม่ๆนะสิ แสดงว่าถ้าพฤหัสตรงนี้เป็นการลงทุนปุ๊บเนี่ยราหูเนี่ยหนีไม่พ้นแน่นอนลงทุนครั้งนี้ไม่ได้ทำคนเดียวแล้วล่ะ ลงทุนครั้งนี้มีคู่สัญญาแน่ๆล่ะ หรือลงทุนครั้งนี้ สามีฉันภรรยาฉัน ช่วยเหลืออย่างดีเลย ให้ความอนุเคราะห์อย่างดีเลย นั่นแหละ นะครับ ตรงนี้ดูทักษะด้วยนะ <laughs> เมื่อกี้บอกอย่างดีอย่างดีอย่างดีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวของจริงไม่ดีเพราะอะไรฮะถ้าตรงนี้มีทักษะเป็นกาลีร่วม อันนี้ล่ะ การลงทุนมันจะเกิดขึ้นนั่นแหละ นะฮะแต่ไอ้คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่มาร่วมอ่ะ ทำเอาเดือดร้อนล่ะ อ่า แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีกาลีก็ต้องบอกว่าการลงทุนครั้งนี้ คู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ค้า ให้การสนับสนุนกันอย่างดีบางคนบอกฉันทำคนเดียวไม่มีคู่ครองฉันก็ไม่มีสามีด้วยอ่ะเมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยตรงนี้คู่อ่ะปัตตานีคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้า ลูกค้าก็เป็นปัตตานีนะจ๊ะอย่าลืม ลูกค้าก็เป็นปัตตานีครับ คนที่คุณไปเอาของเข้ามาขายนั่นก็เป็นปัตตานีนะครับ นะครับถ้ากาลี สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ ให้โทษล่ะ ถ้าเป็นสี ก็ให้คุณลูกค้าอุดหนุนดีจังเลยคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาให้การสนับสนุนดีจังเลย คนที่เอาของมาให้คุณขายก็ให้การสนับสนุนดีจังเลยถ้าเป็นกาลีก็ตีตรงกันข้ามละครับไอ้ที่ว่ามาเมื่อกี้ สร้างความหนึ่งในนั้นอ่ะสร้างความเดือดร้อนแน่ละ นี่แหละคือพฤหัส ทีนี้มรณะมาสู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีสิงห์ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะมรณะเข้ามาในสุภาเนี่ยนะฮะระวังมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับระวังมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยครับดูแลสุขภาพหน่อยหนึ่ง ในส่วนดีล่ะถ้ามรณะส่วนดี มีเหตุเรื่องของมรดก ให้คุณได้สัมพันธ์ล่ะ ทีนี้ ตรงเนี้ยไอ้ที่เข้ามาเนี่ย คงไม่ใช่มรดกของคุณเองละกะมัง นะครับมันอาจจะเป็นมรดกของคู่ครองซะมากกว่า เพราะมีดาวคู่ครองอยู่ด้วย ก็น่าจะไม่ใช่น่าจะนะบางคนก็ คือบางคนเนี่ยผมใช้คำว่าส่วนน้อยก็ได้ นะฮะ มันทายได้แต่มันเขาเรียกว่าเป็นการทายท้ายตารางท้ายตารางคืออะไรกำลังต่ำถ้าต้นตารางเนี่ย กำลังจะสูงกว่า งานเนี้ย ถ้าพูดถึงมรดกน่าจะเป็นมรดกของคู่ครองซะมากกว่า แต่ก็ได้นะท้ายตารางมรดกของคุณเองเพราะอะไรฮะมรณะเข้ามาอย่างเงี้ยเป็นมรดกของคุณก็ได้แต่ราหูยังอยู่เนี่ย น่าจะเป็นของคู่ครองซะมากกว่า แต่ถ้าราหูยกออกล่ะถ้าราหูยกออกปุ๊บ อันนี้แหละ อันนี้แหละมรดกเนี่ยถ้ามาหลังราหูย้ายนะก็เป็นมรดกของคุณเนี่ยแหละ เป็นมรดกของคุณนี่แหละ นะครับอ่าทายอย่างนี้นะครับอ่ามาดูเสากันเสาคือใคร เสาเจ้าเรือนอริครับ นะฮะเจ้าเรือนอริ สิงห์สิงห์สิงห์ <laughs> เรื่องคู่ครอง อันนี้ ขอทายเกเรหน่อย ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยตอนนี้ดาวเสาร์เล็งรักอยู่ นะครับเสาเล็งรัก ทายทุกข์ทายโศกให้ทายเสาละทีนี้ เกิดความทุกข์เกิดความโศกเศร้าเกิดความเสียใจอึดอัดใจปวดหัวเหลือเกินเครียดคิดมากวิตกกังวล เรื่องอะไรเหรอเรื่องคู่ครอง ถ้าไม่ใช่คู่ครองก็คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คู่ครองนำเรื่องมาให้ฉันคิดมากฉันต้องคิดมากกับคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานำเรื่องมาให้ฉันคิดมากฉันก็ต้องคิดมากกับเรื่องคู่ครองคู่หุ้นส่วน ลูกค้าก็ได้นะนำเรื่องปวดหัวมาให้ <laughs> ลูกค้านำเรื่องปวดหัวมาให้นะฮะเออมีปัญหาจังเลยเรื่องคู่ครองฉันเนี่ยช่วงเนี้ย เสา <laughs> องค์เดียวเลยองค์เดียวเลยองค์เดียวเลยทีนี้ ทักษะช่วยได้เยอะนะตรงเนี้ย ทักษะช่วยได้เยอะนะ ถ้าทักษะดีนะ เรื่องเนี้ย ถึงจะมี แก้ไขได้ไม่ยาก อ่าเหมือนกับคันนิดหน่อยเกาก็หายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทักษะเสียเป็นกาลีอะไรเงี้ยโอ้โห โอ้โห <laughs> ต้องบอกเงี้ยโอ้โหอะไรวะเฮ้ยอะไรเงี้ยอะไรวะเฮ้ยนะ ค่อนข้างจะเรียกว่าเกิดความเสียหายเรื่องคู่ครองค่อนข้างเยอะถ้าสมมติกาลีจรมาตึงเป็นเสาเป็นกาลีจรเข้านี้ตึงเลงปึ้ง อันนี้ทุกอย่างมากอะเรื่องคู่ครองคู่สัญญาทุกอย่างมากเลย นะครับนะฮะ อลินี่มันเป็นภาระหนี้สินซะด้วยสิ แล้วอลิก็เป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยซะด้วยสินะครับตรงนี้ พระรหัสเนี่ยอย่าบอกที่บอกฮะอย่างที่บอกมรณะเข้ามาตรงนี้แล้วถ้าตรงนี้เป็นกาลีร่วมเนี่ยอันนี้ระวังเจ็บป่วยเนี่ย มาแรงมากเลยนะระวังเจ็บป่วยเนี่ยอันนี้มาแรงมากเลยนะ ระวังให้ดีเถอะ ระวังให้ดีเถอะ นะครับหรือ ภาระหนี้สินลุมเล้าฉันเหลือเกินนะฮะนะฮะ คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมปกติฉันนี่สบายๆอยู่ช่วงนี้ช่วงหลังนี้เอ๊ะ ทำไมภาระหนี้สินรู้สึกว่ามันเอาเรื่องเอาราวกับชีวิตฉันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออปกติสบายๆอยู่นะเอาอยู่นะทำไมช่วงนี้เริ่มจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วตึงมือเหลือเกินตึงมือเหลือเกินนะครับประมาณนี้แหละอันนี้คือดาวใหญ่ซึ่ง เขาไม่ได้ส่งผลตลอดเวลานะครับแหมถ้าส่งผลตลอดเวลาจะอยู่กันยังไงล่ะอยู่กันไม่เป็นอ่ะ <laughs> อยู่กันไม่เป็นล่ะนะฮะแต่ มาเนืองๆก็ได้อ่ะ เดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมาอะไรแวะมาปัญหา จะเป็นปัญหาเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญาก็ตามทีเถอะ ภาระหนี้สินเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวแวะมาเอ๊ะเป็นบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเอ๊ะมาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ ได้ทั้งนั้นแหละ นะฮะแต่ถ้าเสาดี ทักษะคือใส่หมวกมาดีอันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นะถ้าใส่หมวกเกเร อันนี้เหนื่อยหน่อยครับขอบอกเหนื่อยหน่อยครับขอบอกนะครับอยู่ประมาณนี้นะฮะ และที่ศุกร์มาอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ทายได้ว่าเสาก็เล็งศุกร์ก็มาทับเนี่ยนะฮะอันเนี้ย อันนี้ก็ต้องระวังเจ็บไข้ได้ป่วยให้ นะครับ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยให้ดีนะครับมีการกระทำเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยแหละอันนี้ต้องดูแลให้ดีนิดนึงนิดนึงสำหรับลัคนาราศี สิงห์น่าอยู่อยู่แถวๆนี้นะ น่าจะครบแล้วแหละ เออ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม